สวัสดีนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสที่จะมาเริ่มเทศกาล Thai Festival Online ที่ออสโลนะครับ อย่างแรกสุดคงต้องขอแนะนำกับท่านทูตนะครับ ท่านเอกอัครราชทูต ท่านกานติมนรักษาเกียรติ สวัสดีครับ ท่านทูตครับ
สวัสดีค่ะพี่เจ
สวัสดีครับ แล้วก็แขกรับเชิญอีกท่านนะครับ คุณนิยมชาญศิริเมธา ซึ่งคนไทยในในออสโลและไอซ์แลนด์รู้จักเป็นอย่างดีนะครับ จาก Talk with Love สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านทูตครับสวัสดีครับ
เรียนถามท่านทูตก่อนว่าที่มาของ Thai Festival Online Oslo ทำไมถึงได้จัดทำเทศกาลออนไลน์นี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่เจง เทศกาลไทยออนไลน์เกิดจาก จริงๆแล้วเนี่ยเทศกาลไทยในนอร์เวย์นะคะหรือ Thai Festival เนี่ยเป็นเป็นที่นิยมมากนะคะเป็นเราจัดกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะเป็นเรียกว่าเป็นงานประจำปีของทุกๆปีนะคะสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้เราทำการพบปะชุมชนไทยแบบตัวเป็นๆไม่ได้นะคะเราก็ต้องพยายามใช้สิ่งที่เครื่องมือที่เรามีอยู่เครื่องไม้เครื่องมือเรามีอะไรบ้างนะคะที่เราจะสื่อเข้าถึงชุมชนไทยได้โดยที่เราไม่ทำผิดมาตรการโควิดสิ่งนั้นก็คือโซเชียลมีเดียนะคะก็เลยเอ๊ะก็เลยหันกลับมาใช้เรื่องนี้เยอะและพยายามสะท้อนให้คนเห็นว่าสถานทูตยังอยู่ยังเป็นที่พึ่งของทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแล้วก็แตกมาเป็นรายการ Talk with Love เทศกาลไทยออนไลน์แล้วก็เรื่องต่างๆค่ะ
สำหรับผมก็รู้สึกว่าเป็นวิสัยทัศน์ของทางท่านทูตและก็สถานทูตที่กล้าที่จะฉวยโอกาสในสถานการณ์นี้เอาออนไลน์มาใช้ แล้วก็เห็นว่า เป็นสิ่งที่ประชาชนก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าน่าจะทำให้ประชาชนรู้สึก ได้ใกล้ชิด แล้วก็สามารถที่จะได้ยินเสียงท่านทูต แล้วก็คนที่เขารู้จักที่อยู่ในประเทศนอร์เวย์และไอซ์แลนด์ได้แบบ ได้ได้ได้อย่างที่อาจจะไม่ได้เคยได้ยิน แล้วก็แน่นอนทีเดียวช่วงที่ผ่านมามันมีการกักตัวในประเทศของพวกเราใช่ไหมครับ ก็มาเจอกันไม่ได้เดินทางไม่ได้บินหากันไม่ได้ อันนี้ก็น่าจะช่วยในเรื่องความรู้สึกระดับหนึ่งนะครับ ที่ให้คนได้เจอกันแล้วก็หายคิดถึงได้ครับ แล้วก็อีกทั้ง ลดช่องว่างระหว่างสถานทูตกับท่านทูตได้เยอะเลยครับ
และเมื่อพฤษภาคมนอร์เวย์เริ่มเปิดสังคมขั้นที่สอง ที่แรกที่เอฟไปคือออดดานะคะ แล้วหลังจากนั้นทำกงสุลสัญจรคือทรุมเซอร์ บาเกน เบรวิกนะคะ มันได้เห็นว่าเวลาเขาเจอเขาก็มักจะบอกว่า อ๋อ เขาดู เขาเห็นทาง Facebook เขาเห็นสถานทูต เห็นท่านทูตทาง Facebook ตัวจริง ตัวจริงตัวเล็กกว่า ที่ ที่เจอ เอ่อ ที่ ที่เห็นใน ที่เห็นใน Facebook นะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ๊ก็ แล้วบางทีถ่ายรูปกับคนไทยหลายๆคนก็จะบอกว่า เอ่อ ช่วยลง Facebook ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ตามไปดู
<chuckles>
พอเรามีสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ย อ้าว เอ่อ ได้ติดตามรายการ Talk with Love ได้ติดตามรายการ พอเราคุยกันมันก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ่อ เป็น เป็นกันเองมากขึ้นนะคะ ก็เอ๊คิดว่ามัน มันเป็น เอ่อ เป็นสิ่งที่ช่วยในการทำงานของ ของสถานทูต แล้วก็ช่วยชุมชนไทยด้วยค่ะ
พอมีออนไลน์ตรงนี้เข้ามาเชื่อมโยง ก็ทำให้เห็นว่าแต่ละคนเนี่ยก็มี อ่า เรื่องที่เขาต้องทำและรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ แล้วก็เริ่มเหมือน เหมือนเกิดความเข้าใจกันนะครับ แล้วก็การที่สถานทูต อ่า ดึงรายการนี้ขึ้นมา ผมเห็นรอยยิ้มแล้วก็น้ำตาหรือคอมเมนต์ที่เข้ามาอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น มันเหมือนสถานทูตดึงเอาความน่ารัก เอาดึงเอาสิ่งดีต่างๆของคนไทยชุมชนไทยในต่างประเทศเนี่ยขึ้นมาให้เห็นเด่นชัดขึ้นครับ ก็ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ เอ่อ โดยส่วนตัวผมรู้สึกชื่นชมนะครับ แล้วก็รู้สึกดี
ยังไงก็ตามถึงแม้ว่า เราเจอกันไม่ได้นะคะ จัดกันแบบ physical ไม่ได้เนี่ย แต่ว่ามันไม่มีอะไรที่เราจะ หยุดยั้งนะคะ ความคิดถึงการ ความ อยากกลับไปประเทศไทย อยากแสดงความรักความเอื้ออาทรต่อกันได้นะคะ ก็เลยคิดว่าอยากจะทำคุยกับพี่เจงนะคะ ว่าเออเราลองเราลองทำเทศกาลไทยแบบออนไลน์ดูไหมนะคะ แล้วก็เมื่อเมื่อได้คุยเบื้องต้นแล้วก็คุยถึงคอนเซปต์คอนเซปต์คืออะไร คอนเซปต์ก็ far from home นะคะ ก็คือเราอยู่ไกลบ้านนะคะ เราเราเรามีอะไรที่เราจะสื่อถึงกันนะคะ แล้วก็ Fond our hearts นะคะ ก็ก็แสดงว่าเรามีใจให้แก่กันนะคะ เราอยากที่จะให้คนไทยที่อยู่ไกลเราไม่ได้กลับเลย บางทีเอฟไปเจอคนไทยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะบอกไม่ได้กลับเลย สาม ปีมั่ง หก ปีมั่งก็คิดถึงบ้าน อันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ที่จะสื่อสารความคิดถึงนั้นนะคะ หลังจากนี้ก็อยากจะให้ติดตามกัน เพราะแต่ละตอนก็จะมีความน่ารักนะคะ แตกต่างกัน แล้วก็ นอกจากนั้นเราก็มีความคิดถึงถึงจากบุคคลนะคะ ที่เคยบุคคลสำคัญนะคะ ที่เคยอยู่ในนอร์เวย์นะคะ เช่นอดีตท่านทูตนะคะ ท่านทูตธีรกุล ท่านทูตถากูล ท่านทูตประสิทธิพร ท่านทูตจักรนะคะ แล้วก็มี นักแสดงคือยาย่านะคะ ซึ่งซึ่งก็มีครอบครัวอยู่อยู่ที่นอร์เวย์ค่ะ
จริงๆทุกคนในสถานการณ์นี้คงไม่คาดคิดอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นวิกฤตที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ยาวนาน แล้วก็หลายคนก็ประเมินไม่ถูกตั้งแต่แรก ก็คงต้องให้กำลังใจกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของประชาชนเองที่ก็ต้อง ให้กำลังใจกันเอง แล้วก็ให้กำลังใจทางสถานทูต สถานทูตเองก็ต้องพยายามดู ว่าเราพอจะช่วยอะไรเพื่อจะลดความตึงเครียด หรือลดความคิดถึง หรือสถานการณ์ต่างๆเข้ามา โดยเฉพาะแม้เราอยู่นอร์เวย์นะครับ เราประเทศนอร์เวย์ไอซ์แลนด์สวัสดิการต่างๆค่อนข้างดี แต่เราคงอดเป็นห่วง เพื่อนๆของเราหรือญาติพี่น้องของเราที่ประเทศไทยไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนว่าอย่างน้อยเราก็อาจจะพยายามที่จะส่ง ความความคิดหรือทัศนคติที่เป็นกำลังใจให้กับกันในช่วงนี้นะครับ ผมเองในฐานะประชาชนคนไทยในประเทศนอร์เวย์ก็รู้สึกว่าเมื่อได้เข้าใจและเห็นปัญหาบางอย่างมากขึ้น ก็รู้สึกว่าถ้าเรานอกจากที่จะ รู้แล้วเราน่าจะช่วยกันเท่าที่เราทำได้นะครับ และผมคิดว่า ท่านทูตและสถานทูตก็ยินดีที่จะให้เรามีโอกาสช่วยกันในการที่พัฒนาส่วนนี้ไปด้วยกันครับ ก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกันติดตามรายการและเป็นกำลังใจให้กับกันนะครับ
ไม่ว่าเราจะทำสถานทูตจะทำ แพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Talk with Love หรือว่าเทศกาลไทยออนไลน์นะคะ ในนอร์เวย์และไอซ์แลนด์เนี่ยอยากจะขอเรียนว่าพระเอกนางเอกตัวจริงนะคะ คือชุมชนไทยนะคะ คนไทยในนอร์เวย์และไอซ์แลนด์ยังมีอีกหลายคนอีกมากนะคะ ที่สามารถมีมีศักยภาพนี้ แล้วก็สามารถที่จะสื่อสารออกมาได้ สถานทูตอยากจะพบปะ เจอทุกคนนะคะ ไม่ว่าการดำเนินการของสถานทูตนะคะ ในแง่มุมต่างๆ ในในการช่วยเหลือชุมชนไทย ในการ สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างสถานทูตกับชุมชนไทย ก็ขอย้ำนะคะ ในสโลแกนสำคัญของกระทรวงการต่างประเทศนะคะ นั่นคือการทูตเพื่อประชาชนทุกแห่งหนเราดูแล และน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ขอบคุณค่ะ